สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Gold Scope by YLG นะครับอยู่กับผมเช่นเคยนนท์ชนนท์กวางมิชกุลจากฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะครับ ในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนของทางฝั่งสหรัฐนะฮะที่ตลาดเนี่ยประเมินนะครับแล้วก็คาดการณ์กันไว้ว่าจะเป็นคืนที่สำคัญที่สุดคืนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าทางฝั่งของสส บางท่านของทางฝั่งสภาคอนเกรสเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากจะให้โหวตในเรื่องของร่างกฎหมาย เพื่อที่จะยุติการ shutdown เนี่ยให้จบภายในคืนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเวลาไทยแล้วเนี่ยก็คือเช้าวันพฤหัสประมาณในช่วงไม่เกินเที่ยงเนี่ยก็คิดว่าอย่างเร็วที่สุดเนี่ยน่าจะคลี่คลายได้นะครับ ก็จะเกิดการ reopening หรือว่ากลับมาเปิดหน่วยงานรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่านี่คืออย่างเร็วที่สุดนะครับ และต้องผ่านขั้นตอนการลงนามข้อตกลงเซ็นโดยคุณโดนัลด์ทรัมป์เป็นขั้นสุดท้ายนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยคืน 2 คืนนี้ก็ต้องบอกว่า ราคาทองคำนะครับ ก็จะตอบสนองต่อปัจจัยนี้ผันผวนเป็นพิเศษนะครับ ในแง่หนึ่งคือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยโดนขายทำกำไรลงมาบ้างนะครับ แต่ในอีกแง่หนึ่งเนี่ยวันนี้เราจะมานำเสนอนะครับในแง่มุมที่ look forward มอง step ไปข้างหน้าอีกหนึ่ง step นะครับ step แรกเนี่ยแน่นอนว่าสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยอาจจะโดนขายทำกำไรในภาวะที่มัน reopening กลับมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งนะครับ shutdown คลี่คลายลงเนี่ยสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยก็อาจจะโดนขายทำกำไร take profit ลงมาได้บ้างนะครับ แต่ step ถัดไปเนี่ยก็ต้องบอกว่า เราน่าจะต้องรอดูตัวเลขเศรษฐกิจหลังจากนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าหน่วยงานรัฐเนี่ยกลับมาเปิดทำการนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ที่หลาย ๆ คนทราบกันดีก่อนที่จะ shutdown เนี่ยมันก็จะออกมาในหน้าข่าวอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นตัวเลขตลาดแรงงานที่อ่อนแอนะครับ เป็นสำคัญ ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดลดอัตราดอกเบี้ย และหนุนสินทรัพย์ อย่างทองคำแล้วก็ตัว silver ด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามอง step ถัดไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะเป็นปัจจัยหนุนทองคำหนุน silver แล้วก็จะกดดันให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงซะมากกว่านะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องรอดูว่าแรงขายในฐานะ safe haven เนี่ยกระแทกลงมาปุ๊บแรงขายจำกัดจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าย่อลงมาแนวรับเอาอยู่ แล้วก็มีภาพของการฟื้นตัวดีได้แรงๆเนี่ยเราก็ประเมินว่าเป็นสมมติฐานที่เราตั้งกันไว้นะครับว่าตลาดเนี่ยมองไปข้างหน้าละว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่เนี่ยมันจะออกมาเรื่อยๆ หลังจากที่เปิดหน่วยงานรัฐแล้วนะครับซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนเฟดลดดอกเบี้ยนั่นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็มาดูFed Watch 2กันนะครับ ตามสไลด์นี้แล้วเนี่ย ก็จะเห็นถึงสะท้อนของ เปิดไหม โอเคครับ เมื่อกี้เหมือนจะค้างห้องค้างนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงกันไหมครับตอนนี้ หลังบ้านได้ยินไหมฮะเสียง อ๋อโอเค โอเค เดี๋ยวไป <coughs> เดี๋ยวต่อกันเลยละกันนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราก็พยายามจะพูดถึง step ถัดไปนะครับ ว่าหลังจาก shutdown แล้วเนี่ยการลงทุนเนี่ยนักลงทุนก็จะมองคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าอยู่เสมอนะครับ มันก็จะเป็นปัจจัยที่เราเกริ่นกันไว้แล้วว่าจะเป็นภาพของการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอโดยเฉพาะตลาดแรงงาน แล้วก็จะหนุนให้เฟดลดอัตราดอกเบี้ย กลายมาเป็นปัจจัยหนุน สินทรัพย์อย่างทองคำและ silver นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไปดูในเรื่องของ Fed Watch 2นะครับ เป็นโปรแกรมนะฮะที่เราไว้ใช้ดูคาดการณ์ว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยด้วยความน่าจะเป็นที่มากน้อยแค่ไหน ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปในเดือนธันวาคมเนี่ยคือวันที่ 10 นะครับธันวาคมจะอยู่ที่ 63.4% นะฮะมองว่าจะลดดอกเบี้ยจาก 4% ณ ปัจจุบันเนี่ยลงมา 1 ช่อง 25 บิปลงมาอยู่ที่ 3.75% นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเปอร์เซ็นต์นะครับความน่าจะเป็นที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยต้องบอกว่ามันค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นนะครับ 1 เดือนล่าสุด1 week 1 เดือนย้อนหลัง1 week ย้อนหลังแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยจนถึงณปัจจุบันนะครับแท่งเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแบบนี้ก็สะท้อนถึงโอกาสความน่าจะเป็นที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยความน่าจะเป็นสูงขึ้นมากเรื่อยๆนะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาหนึ่งในองค์ประกอบที่เราประเมินว่าอาจจะมีส่วนสำคัญมาจากการ shutdown ที่คลี่คลายปุ๊บตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอเนี่ยมันก็จะกลับมาถูกเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่านอกจากดอกเบี้ยแล้วนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการยุติการทำ QT นะครับที่เฟดเนี่ยประกาศออกมาแล้วว่าจะยุติการทำ QT ในวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่มองว่าผ่อนคลายเป็นเครื่องมือที่ คนละอย่างกับการลดดอกเบี้ยแล้วก็ QT นี้เนี่ยคือการ คือการลดสภาพคล่องของตลาดโดยการดึงเงินออกมาจากระบบนะครับส่วนทางกับ QE นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยการยุติการทำ QT เลยเนี่ยคือการหยุดดึงสภาพคล่องออกจากตลาดก็จะทำให้เป็นการเพิ่มสภาพคล่องนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับมันก็จะเป็นปัจจัยหนุนเป็นการผ่อนคลายคล้ายๆกับการลดดอกเบี้ยนะครับในความหมายเดียวกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยนี่คือ2เรื่องหลักในเรื่องของนโยบายการเงินที่เรามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยหนุนทองคำนะครับในระยะกลางจนถึงเดือนธันวาคม ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องประเมินกันต่อนะครับว่า ในฝั่งของการชัตดาวน์เนี่ยโอเคว่าเราวางแผนไว้แล้วว่า ต้องมาดูตัวเลขเศรษฐกิจถ้ามันอ่อนแอเหมือนเดิมเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นภาพที่กลับไปกระตุ้นนะครับสินทรัพย์ที่อยู่คนละขั้วกับดอลลาร์นะครับเพราะว่าถ้าเฟดผ่อนคลายยุติ QT ลดดอกเบี้ยดอลลาร์ก็จะอ่อนดอกเบี้ยแบบ bond yield ก็จะลดลงนะครับก็จะเป็นปัจจัยหนุนสินทรัพย์โภคภัณฑ์อย่างทองคำและ silver นะครับ ซึ่งสิ่งที่อยากให้จับตาเลยเนี่ยนะฮะก็คือแน่นอนว่าตัวเลขการจ้างงานที่เราเห็นชัดๆเลยเนี่ยก่อนที่จะเกิดการ shutdown นะครับเมื่อประมาณ1เดือนกว่าๆที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นตัว Non Farm นะครับที่ออกมาอยู่ในระดับที่ค่อนข้าง ต่ำเป็นพิเศษมีเดือนหนึ่งติดลบซะด้วยนะครับแล้วก็มี revise down เป็นรายปีอีกในเรื่องของการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับ เดือนล่าสุดอยู่ที่ 22,000 นะครับ และทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ข่าวเนี่ยก็จะเริ่มเล่นในคล้ายๆกับที่เราตั้งสมมติฐานเมื่อวานนี้นะครับว่าตลาดแรงงานที่อ่อนแอนะครับมันก็จะเป็นที่กังวลมากขึ้นถ้าชัตดาวน์คลี่คลายและตัวเลขเนี่ยถูกรายงานออกมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วน การคาดการณ์ตลาดณปัจจุบันเนี่ยวันนี้นะฮะเราก็มีเอามาฝากกันนะครับอยู่3เรื่องหลักๆที่เฟดเนี่ยไว้ใช้ดูเป็นองค์ประกอบในการดำเนินนโยบายทางการเงิน นะครับหนึ่งเลยเนี่ยที่เป็น point หลักอันดับหนึ่งเลยคือตลาดแรงงาน ตลาดแรงงานชัดเจนว่าอ่อนแอลงนะครับตั้งแต่ก่อนที่ จะเกิดการชัตดาวน์แล้วก็อย่างที่เราบอกว่า ADP เนี่ยก็ยังในระดับต่ำนะครับมีการประกาศยอดเลิกจ้างเนี่ยที่สูงขึ้นนะครับ นี่คือข้อมูลที่เราบอกกันมาเมื่อวานนี้นะครับอัตราว่างงานก็แอบสูงขึ้นนะฮะ แม้กระทั่งในช่วงชัตดาวน์เนี่ยยังมีการรายงานของตัวเลขภาคเอกชนเนี่ยก็สะท้อนถึงการอ่อนแอในภาคตลาดแรงงานนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยจึงเป็นที่จับตาเป็นพิเศษนะครับว่าตัวเลขที่มันเป็น backlog เนี่ยที่มันค้างอยู่เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ย มันจะแย่เหมือนเดิมไหมและณปัจจุบันเนี่ยตัวเลขบางส่วนจากภาคเอกชนเนี่ยบอกแล้วว่ามันแย่ลงนะครับ ก็จะเป็นที่จับตาว่า Non Farm รอบนี้นะครับจะกลับมาประกาศได้อย่างเร็วที่สุดเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ ซึ่ง ก็มีการเก็บข้อมูลนะครับทางฝั่ง Economist นะฮะหรือนักเศรษฐศาสตร์นะครับโดยดาวโจนส์เนี่ยเขาก็เป็นการเก็บข้อมูลออกมานะครับแล้วก็สรุปว่าในตัว Non Farm Payroll เนี่ยหรือการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับรอบที่จะประกาศหลังจากนี้ จะเป็นภาพของการลดลงนะครับ 60,000 job Goldman Sachs ก็บอกทิศทางเดียวกันว่าจะลดลง 50,000 job นะครับตัวเลขนี้ไม่ใช่ตัวเลข final แต่อย่างใดที่จะมาปรากฏอยู่หน้าข่าวนะฮะแต่ความหมายก็คือ ไม่ว่า Non Farm ตามปกติเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ การรายงาน Non Farm รอบเดือนล่าสุดเนี่ยที่จะประกาศออกมานะครับมันจะลดลงไปอีก 50,000 ถึง 60,000 ตำแหน่งนะครับ ตัวเลขตัวนี้มันมาจากอะไรนะฮะมันมาจากนโยบายการเลิกจ้างนะครับการ resign ของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ใช้โอกาสในช่วง shutdown เนี่ยบางส่วนก็ ให้ หยุดงานชั่วคราวแต่บางส่วนก็ยื่นโครงการนี้เงินชดเชยให้ไปแล้วก็เลิกจ้างถาวรไปเลยนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในส่วนที่เขาอยากจะลดค่าใช้จ่ายค่าจ้างแรงงานในภาครัฐอยู่แล้วของนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับดังนั้นแล้วการเลิกจ้างที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ใช้เรื่อง shutdown เนี่ยมาเป็นหนึ่งในตัวเร่งที่จะตอบสนองนโยบายของเขาเนี่ย ตัวเลขมันจะปรากฏออกมาในตัว Non Farm ว่าสมมุติออกมาเป็น x ตำแหน่งนะครับรอบนี้จะเป็น x ลบ 50,000 หรือ x ลบ 60,000 นะครับที่เป็นส่วนมาจากการเลิกจ้างในภาครัฐจากคุณโดนัลด์ทรัมป์นโยบายของเขาโครงการของเขานั่นเองนะฮะ นี่ก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูตัว Non Farm นะครับซึ่งทางฝั่ง Goldman Sachs เนี่ยก็คาดการณ์อีกนะครับว่า ตัวเลขอัปเดตอย่างเร็วที่สุดเนี่ยนะครับ ตัว BLS หรือว่าสำนักงานสถิติแรงงานของสหรัฐเนี่ย เขาจะ ประกาศออกหน้าเว็บเนี่ย ถึงตารางการรายงานเศรษฐกิจนะครับ เขาจะประกาศว่าตัวเลขที่เขาค้างๆกันอยู่เนี่ยจะประกาศเมื่อไหร่เนี่ยตัว schedule เนี่ยมันจะออกมาในหน้าเว็บเขาในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับในสมมุติฐานว่า shutdown คลี่คลายได้ใน week นี้นะครับก็เลยต้องจับตาเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันนะครับว่าถ้า BLS เนี่ยประกาศหน้าเว็บไซต์เขาแล้วเนี่ยว่า Non Farm จะประกาศเมื่อไหร่ตัวเลขที่ค้างๆอยู่เนี่ยจะประกาศเท่าไหร่นะครับจะประกาศวันที่เท่าไหร่เราก็จะเอามาแปะข่าวกันให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็เลยเป็นคาดการณ์ว่าต้นสัปดาห์หน้าโกลแมนบอกว่าอาทิตย์หน้าจะรู้แล้วแหละว่าตัวเลขที่ค้างๆกันอยู่โดยเฉพาะ Non Farm นะครับตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยจะประกาศวันที่เท่าไหร่จะลงตารางในวันไหนนะครับ ส่วนอีก2เรื่องเนี่ยที่มีการคาดการณ์อยู่เนี่ยก็คือเงินเฟ้อยังทรงตัวนะครับก็ยังสูงกว่าเป้าหมายเฟดอยู่ที่ 2% นะครับส่วนเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังเติบโต ที่ใน positive อยู่ก็คือยังเป็นบวกแหละแต่เติบโตในระดับที่ไม่แข็งแกร่งมากนักนะครับก็คืออาจจะบวก 1.3 บวก 1.2 บวก 1 กว่าๆเปอร์เซ็นต์เนี่ยในไตรมาส 4 นะฮะตามคาดการณ์ของ Goldman Sachs แล้วก็ค่ายอื่นๆก็จะอยู่ที่ 1% กว่าๆประมาณนี้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็ประเมินว่าจะเป็นภาพของการที่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวเลขค่อนข้างจะสนับสนุนให้เฟดลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งรูปนี้ก็เป็นรูปที่มาตอกย้ำเป็นภาพให้เห็นอย่างชัดเจนว่าตัว Non Farm เนี่ยมันค่อนข้างอ่อนแอนะฮะเดือนล่าสุดเนี่ยแท่งแค่นี้เองนะครับอยู่ที่ 22,000 ตำแหน่งเป็นตัวเลขที่รายงานในเดือนกันยา ซึ่งเป็นตัวเลขของเดือนสิงหาคมนะครับ พอมาเดือนตุลาคมปุ๊บ shutdown ต้นเดือนพฤศจิกายนก็ shutdown อีกนะฮะตัวเลขล่าสุดเนี่ยเลยเป็นตัวเลขที่อยู่ที่ 22,000 ตำแหน่งนะครับและกระเถิบไปอีก 2 เดือนย้อนหลังเนี่ยมีตัวเลขที่ติดลบด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเทรนด์มันชัดเจนว่าการจ้างงานเนี่ยมันลดลงลดลงมาเรื่อยๆแบบนี้ แถมจะมีtop up เสริมจากนโยบายการ resign นะครับเลิกจ้างของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่จะลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาลเนี่ยจะลงไปอีก 50,000 ตำแหน่ง ไม่ว่าตัวเลขปกติเนี่ยจะออกมาที่เท่าไหร่ แต่จะมีได้รับผลกระทบเนี่ยลบไปอีก 50,000 ถึง 60,000 ตามการคาดการณ์ของตลาดนะครับ ก็เลยเป็นภาพที่ก็แอบเสี่ยงเหมือนกัน Non-Farm รอบนี้ว่าจะอยู่ในเกณฑ์แบบใกล้ๆศูนย์อาจจะบวกนิดหน่อย หรือว่าอาจจะติดลบเหมือนกับช่วงเดือน 6 ก็ได้นะครับเนี่ยที่เป็นแท่งอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าศูนย์นะครับ ดังนั้นแล้วนะฮะเราก็ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับว่า หลังจากที่ shutdown คลี่คลายลงนะครับ ระยะสั้นอ่ะเรารอดูก่อนว่าคืนนี้นะครับจนถึงพรุ่งนี้เช้านะครับตามเวลาไทยเราเนี่ยถ้ามันมีเรื่อง shutdown ที่คลี่คลายจริงๆนะครับหน่วยงานรัฐกลับมา reopening ได้อีกครั้งหนึ่ง เราดูแรงขายว่ามันจะมากน้อยแค่ไหน ถ้าไม่หลุดแนวรับนะครับ เรามองว่าเรายังเทรดสั้นและโฟกัสขาย่อ แล้วก็เล่น buy เล่นซื้อเหมือนเดิมนะครับ เราจะยังไม่สวนเทรนนะครับเพราะว่ามุมมองที่เรา look forward ไปอีกหนึ่ง step เนี่ยมันก็จะอยู่ในฝั่งที่ ค่อนข้างที่จะหนุนให้เฟดลดดอกเบี้ยซะมากกว่านะครับ ดังนั้นณปัจจุบันแล้วเนี่ยราคาทองคำก็ยอมรับว่าแม้จะยังไม่มี new high นะครับ แต่ก็ยังพยายามทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ เรามาดูทองคำกันก่อนนะฮะเราก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ แม้มีจังหวะทิ้งตัวลงมานะครับ แต่ก็มีจังหวะดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน อย่างที่ได้บอกว่าปัจจัยเรื่อง shutdown เนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยลบซะทีเดียว ถ้าเรามอง step ถัดไปแล้วเนี่ยตลาดแรงงานที่อ่อนแอเนี่ยมันจะหนุนทองคำซะมากกว่าหนุน silver ด้วยเช่นกันกดดันดอลลาร์อ่อนค่า ก็เลยเป็นภาพที่ลักษณะของการสวิงช่วงนี้จะมีจังหวะทิ้ง แต่พอทิ้งมาปุ๊บก็มีแรงซื้อ buy on dip กลับเข้ามาแบบนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยแนวรับเราก็ยังมองคล้ายๆเดิมนะครับว่า ชุดขาขึ้นนะครับที่เขาเบรกสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็spin ขึ้นมาเร็วๆเนี่ยนะฮะมันมีเส้น POC คือ demand zone volume ที่หนาสุดเลยเนี่ยแท่งสีแดงตรงเนี้ยอยู่ที่ 4,080 ถ้ายังไม่หลุดเรายังโฟกัสขา buy อยู่นะครับ ซึ่งถ้าจะให้สวยเนี่ย 4,001 นะครับที่ทดสอบเมื่อคืนนี้ และเมื่อเที่ยงเนี่ยลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งและยังเอาอยู่นะครับ 4,001 4,001 ต้นๆเนี่ยถ้ายังเอาอยู่เรามองว่าเป็นแนวรับที่ย่อ buy ได้สวยๆ ตามกรอบที่อาจจะเป็น triangle แกว่งตัวออกข้างในโซนด้านบนเนี้ยนะครับ ถ้ายังยก low ได้เข้าซื้อได้ชัดเจนนะครับตามแผนที่เรามองกันว่า โฟกัสฝั่งย่อ buy ไม่หลุดเนี่ยก็คือสะสมแรงในโซนบนยืนได้ก็ไปต่ออาจจะเป็น bullish flag ตรงเนี้ย อาจจะเป็นธงธงก็คือแบบเป็น sideway ออกข้างหลังจากขาขึ้นมาแรงๆเนี่ยเพื่อสะสมกำลังในกรอบนี้แล้วพอเบรกขึ้นเนี่ยก็จะ confirm pattern bullish flag break ธงก็เป็นขา bull run ไปต่อนะครับ นี่ก็เลยเป็นภาพที่เรายังจะโฟกัสขา buy อยู่นะฮะถ้ายืน 4,001 ได้ตามกรอบล่างนะครับที่เขา sideway อยู่ด้านบน และโซนที่รอ breakout เนี่ยแน่นอนว่าเรา รอ break triangle ชุดนี้นะครับ เบรกปุ๊บมีแนวต้าน นะครับสำคัญที่เราประเมินเมื่อวานแล้วแหละว่ามันมี high อยู่ตรงเนี้ย เป็นโซนที่มีแบบสภาพคล่องมี liquidity อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นโซน high ที่ยังไม่เคลียร์ในฝั่งของราคาทองคำก็จะอยู่ในโซนที่ถ้ามัดรวมกันกับ จุด high ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เนี่ย มันก็จะอยู่แถวแถว 4,145 ถึง 4,160 ซึ่งถ้าตรงเนี้ยยังไม่ผ่านก็ยังไม่ confirm ว่าจะเป็น bull flag หรือว่าจะเป็นภาพของการ break high ก้อนนี้นะครับเพื่อไปต่อดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อวานเราก็ประเมินว่าในโซนเนี้ย ขายทำกำไรเป็นโซนขายทำกำไรนะครับซึ่งทิ้งลงมาแล้วเนี่ยยืน 4,080 ได้สร้าง demand zone ที่ 4,001 สร้าง low เป็นกึ่งๆจะเป็น double bottom แบบเนี้ยนะฮะ ก็เป็นโซนเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนเที่ยงที่ผ่านมา ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยสรุปออกมาเป็นแผนย่อซื้อนะครับ 4,001 4,001 ต้นๆ stop loss 4,080 ไม่ควรหลุดที่เส้น POC ขาขึ้นชุดนี้ และก็ลุ้นเบรกนะครับ 4145 4160 ย่อลงมามีของอยู่แล้วรอไปขายโซนนี้ และถ้าเบรกยืนได้นะครับ อันนี้ก็ลบลูกศรที่เราตีเมื่อวานออกไปก่อนนะฮะเนี่ยก็เป็นการย่อ buy นะครับ วันนี้เนี่ยก็มองคล้ายๆกันนะฮะก็คือการย่อ buy เหมือนเดิมนะครับ และด้วยโซนที่เขาพยายามสร้างฐานเนี่ยเราก็อาจจะอยากลุ้นให้มันเบรกขึ้นแหละตามภาพทางเทคนิคและพื้นฐานที่เราได้พยายามวางแผนกันล่วงหน้าเอาไว้นะครับเนี่ยมันดีดกันขึ้นมาแล้ว ถ้าใครมีของมาเนี่ยก็ถือต่อ หรือว่าถ้าย่อมายก low ได้ยืนเหนือกรอบเนี่ย ก็เล่นย่อแบ่งขายรอบนึง ถ้าไปทดสอบแนวต้านและแบบยังไม่ผ่านที่เป็นโซน supply zone liquidity ในชุดนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามันเบรกได้จริงๆเนี่ยมีจังหวะ pull back กลับลงมา ยืนเหนือโซนที่เขา break triangle ได้เนี่ยก็ลุ้นไปต่อได้เหมือนกันที่ 14186 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของขาลงที่เขาทำหลุด low ลงมานะฮะที่ตรงนี้ ก็จะเป็นกลับมาเป็นแนวต้านสำคัญในทางเทคนิคในระยะสั้นนะครับ ย่อ buy เหมือนเดิมนะครับ แต่เน้นเล่นสั้นนะฮะด้วยความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเรื่อง shutdown มันคลี่คลายลงนะครับ เช่นเดียวกับ silver เล่นสั้นเหมือนกัน และแผนเราก็ย่อ buy กันมาตามเทรนด์มาตลอด แล้วมันก็เป็นภาพที่ขึ้นมาได้แรงกว่าทองคำด้วยสำหรับตัว silver นะครับก็ย่อ buy ค่อนข้างได้มาตามแผนเหมือนกันนะครับ ซึ่งโซนที่เราบอกว่าเป็นจุดวัดที่เรามองว่าขึ้นมาได้แรงกว่าทองคำเนี่ยคือโซนที่เขา กลับมาขึ้นแล้วก็ผ่านจุดเริ่มต้นของขาลงได้แล้วที่เขาเริ่มหลุดลงมาจนลงมายาวๆเนี่ยเขาวกกลับขึ้นมาจนผ่าน 50.55 ได้ละ ดังนั้นก็จะเป็นฐานสำคัญที่เมื่อวานเรามองว่าถ้ามันวกกลับลงมาแล้วยืนได้เนี่ยเป็นจังหวะเข้าซื้อนะครับ ซึ่งมันก็แบบมีจังหวะฉลับลงมาบ้าง แต่ก็มีแท่งที่เขาเรียกว่า piercing line เนี่ยนะครับแท่งเขียวที่ไล่กลับเข้ามาเกินขึ้นแท่งแดงก่อนหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น piercing line ก็เป็นภาพที่เข้าซื้อได้ตาม pattern แท่งเทียนนะฮะ pattern กลับตัว ก็เป็นแนวรับที่กลับมายืนได้นะครับ และก็เป็นลักษณะของการย่อตัว ลงเพื่อสะสมแรงและไปต่อได้ตามเทรนด์แล้วก็มีสัญญาณที่เราเล่นกันมาตลอดด้วยคือ hidden bull div นะครับ RSI ทำ lower low แต่ตัวราคาเนี่ยยก low ขึ้นมาได้จาก low ก่อนหน้าก็เป็นเทคนิคของการเล่นตามเทรนด์มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แนวต้านอีกแนวนึงเนี่ยก็คือ Fibonacci 161.8% ตรงนี้นะครับ เป็นเป้าชุดล่าสุดที่ เมื่อเช้าเนี่ย 11 โมงยืนได้แล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะที่แนวต้านที่เบรกไปก็กลายเป็นแนวรับสำคัญ เราเล่นทรงนี้กันมาตลอดที่เราเล่นตามเทรนด์กันขึ้นมานะฮะ ก็เป็นจังหวะการเข้าซื้ออยู่ 2 รอบ 2 ไม้เมื่อคืนกับเมื่อตอน 11 โมงที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนี้ กลับมาอยู่ในโซนที่ใกล้กับแนวต้านเทคนิคแล้วโซนนี้ 51.67 51.87 แนวต้านแรกแนวต้านที่ 2 52.77 โซนนี้ก็มาจากฟิโบนัชชีมัดรวมกันนะครับชุดระยะต้นรอบระยะสั้นกับระยะกลางหน่อยชุดสีดำนะครับ แล้วก็สุดกรอบเนี่ยอยู่ที่ 52.72 77 ก็เป็น high เดิมที่เป็นแบบ swing high ตรงนี้ก็จะมีการแบบติดแนวต้านทางเทคนิคได้รอบนึงเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยทองคำกับ silver ยังเหมือนเดิมว่าเรายังโฟกัสตามเทรนยังไม่สวนเทรนนะครับ ย่อมารอรับอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะถ้าเราเล่นตามแผนย่อ buy กันมาเนี่ยก็ได้มาเรื่อยๆตั้งแต่งัดต้นรอบจนมันมาอยู่ sideway ในกรอบบนเพื่อสะสมแรงเพื่อไปต่อเนี่ยเราก็ได้มาอีกเมื่อคืนกับเมื่อตอน 11 โมงเมื่อตอนเที่ยงทั้ง silver แล้วก็ทองคำนะครับย่อ buy ตามแนวรับประมาณนี้ ตอนนี้ก็พยายามจะยืนและไปต่อและ silver ดูเหมือนจะแข็งกว่านะฮะมีโอกาสเบรกได้ ทองคำยังไม่ได้ break ตัว sideway ชุดนี้เลยแต่ silver เนี่ย break new high ไปแล้ว ก็เป็นลักษณะของการแบ่งถ่ายกำไรที่แนวต้านเล่นสั้นเหมือนเดิม ย่อมาซื้อโฟกัสฝ่าขาย่อ buy อย่างชัดเจนนะครับ ยังไม่ sell ยังไม่สวนเทรนนะครับ แล้วก็ไปถึงแนวต้านขายทำกำไรระยะสั้น เพื่อลดความเสี่ยงว่าคืนนี้จะ มีการ เซอร์ไพรส์ในเรื่องของ Government Shutdown จะคลี่คลายหรือเปล่านะฮะวันนี้สรุปแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของ stage ที่ ผ่านสวแล้วร่างกฎหมายจะมาอยู่ที่สสนะครับผ่านสสปุ๊บอย่างเร็วที่สุดที่เขาว่ากันเนี่ยคือพรุ่งนี้เช้าตามเวลาไทยนะครับแล้วก็จะไปให้คุณโดนัลด์ทรัมป์ลงนามขั้นสุดท้ายซึ่งก็จะจบใน week นี้ตามคาดการณ์อย่างเร็วที่สุด ซึ่งถ้าออกมาในเคสนี้ Goldman Sachs ก็บอกว่า ต้น week หน้า BLS จะประกาศแล้วว่าตัวเลขที่ค้างกันอยู่ โดยเฉพาะ Non Farm หรือตัวเลขอื่นๆเนี่ยจะประกาศลง schedule ลงตารางวันไหนนะครับซึ่งพอมาถึงช็อตถัดไปแล้วเนี่ย Non Farm เนี่ย Goldman Sachs ก็คาดการณ์อีกถึงตัวเลขที่จะไม่ว่าจะออกมาเท่าไหร่นะครับในระดับปกติจะต้องหักลบอีก 50,000 ถึง 60,000 นะครับตามคาดการณ์ของ Economist ตลาด Non Farm ที่ระดับปกติจะแย่ลง 50,000 ถึง 60,000 เนี่ย แน่นอนว่ามันก็จะเป็นปัจจัยที่ กระทบมาจากนโยบายการ resign หรือการเลิกจ้างของคุณโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองที่ใช้โอกาสในเรื่อง shutdown เนี่ยยื่นข้อเสนอโครงการ resign เลิกจ้างถาวรแล้วก็มันจะกระทบอยู่ออกมาใน Non-Farm รอบนี้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วจะเป็นปัจจัยที่หนุนให้เฟดเนี่ย ลดอัตราดอกเบี้ยและหนุนทองคำในระยะกลางนั่นเองนะฮะก็เลยที่มาทั้งหมดสรุปออกมาได้สั้นๆประมาณนี้นะครับถึงขาที่เราโฟกัสย่อ buy เป็นหลัก นะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับสนใจ product อื่นนอกจาก silver นะครับหรือทองคำเนี่ยสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้หรือมีคำถามข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์คุยกันได้เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะติดตามไลฟ์ Gold Scope ของเราได้ใหม่ทุกวันช่วงเย็นเวลา 5 โมงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ